รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรามาทำผสมผสานเราก็ลดใช้เคมีลงได้เยอะมาก
นี่โกโก้โอ้โหโกโก้ที่เรากินน่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โหอย่างกับมะละกอเลย ซึ่งตะบันน้ำเนี่ยมันจำเป็นมากกับเกษตรกรในชุมชนเพราะว่าในหน้าแล้งเนี่ยเขาจะขาดน้ำทำการเกษตรต่างๆเขาเลยต้องดันน้ำจากที่มันไหลลงมาจากน้ำตกเพื่อดึงกลับขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตี 5นะครับที่จังหวัดเลยผมตื่นแต่เช้าเลยเพราะว่าวันนี้ผมจะพาไปดูทะเลหมอกด้วยรถอีแต๊กกันมืดมากไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยครับ
จอบด้วยนะครับ
ระวังด้ามจอบได้ครับ นี่สตาร์ทให้ดูเลย โอ้เท่มาก นี่ได้แบบนี้เลย ไปกันเลยฮะ
อากาศเป็นไงบ้าง
อากาศสดชื่นมากเลย นั่งมาจะชั่วโมงแล้ว เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ใช่ ใกล้ชิดเลยขนาดนั้น โอเคตอนนี้เรามาถึงภูคอแล้วนี่จะพาไปดูวิว คุ้มค่าที่นั่งรถมาเป็นชั่วโมง สวยมาก โอ้คุ้มค่าเลย ถึงแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยคือ ยอดภูคอนะครับอยู่ที่ตำบลนาแห้วจังหวัดเลยตรงนี้เนี่ย เป็นทะเลหมอกที่สวยมากๆ อากาศเนี่ยอุณหภูมิผมดูแล้วอยู่ประมาณแบบ20 ต้นๆนะแล้วก็ตอนนี้ก็เช้ามาก6 โมงนิดๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นเราออกจากที่พักของเราเนี่ยในตอนตี 5นั่งรถอีแต๊กขึ้นมาเนี่ยโอ้โหระยะทางมันค่อนข้างจะคดเคี้ยวนิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ที่พอมันขึ้นมาแล้วมันคุ้มค่าจริงๆครับสวยงามมากดูทะเลหมอกเลย เหมือนโดนสะกดไว้เลย ที่นี่เนี่ยที่เขาเรียกว่าภูคอเพราะว่าในภูหรือว่าภูเขาแห่งนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นคอเต็มไปหมดเลยเขาก็เลยเรียกว่าภูคอแต่ว่ามีอีกชื่อหนึ่งชาวบ้านเขาเรียกว่าภูเป้งก็คือมันมีต้นเป้งคนก็งงว่าต้นเป้งคืออะไรจริงๆแล้วมันคือต้นปาล์มที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับอินทผลัมนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถมากางเต็นท์นอนที่นี่เราจะเห็นเนี่ยแหละทะเลหมอกในตอนเช้าแล้วก็ตอนใกล้ๆกับพระอาทิตย์ตกก็จะเห็นอีกครั้งหนึ่งถ้าเรามองไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามี3ตำบลใน1อำเภอเดียวเห็นทั่วของอำเภอนาแห้วแห่งนี้3ตำบลเลยแต่ว่าถ้ามองไกลไปสุดลูกหูลูกตาตรงนู้นนะ จะเป็นสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเห็นได้แบบ แหมตรงนี้เนี่ย360 องศา ด้วยบรรยากาศที่ดังกับภาพวาดสวยงามมากๆเลยครับ จากภูคอนะครับเดินทางมาใกล้ๆนิดเดียวยังคงอยู่ในอำเภอนาแห้วนะครับที่นี่คือวัดศรีโพชัยวัดที่มีอายุเก่าแก่กว่า 470 ปีสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับวัดโพชัยบ้านนาพึงเลยนะครับที่อย่างนี้เนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหอุโบสถเขาเก่าแก่มีความผสมผสานระหว่างปูนและไม้เขาเล่าว่าการก่อสร้างที่นี่เนี่ยจะเห็นว่าเป็นไม้แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีการตอกตะปูสักตัวเดียวเลยแต่ใช้การเข้าไม้แม้ว่าในปัจจุบันมีการบูรณะขึ้นใหม่ก็ยังคงใช้วิธีการแบบเดียวกันเพื่อคงความวัฒนธรรมและความสวยงามทางสถาปัตยกรรมไว้ด้านข้างของอุโบสถผมพาไปดูนิดนึงฮะนี่คือหอพระไตรปิฎก เนี่ยจะเห็นว่าไม่มีบันไดทางขึ้นนะครับแล้วก็จะอยู่ด้านบนสูงเพราะว่าในอดีตเนี่ยกันโจรขโมยรวมถึงสัตว์ป่าหรืออะไรแบบนี้ที่จะเข้าไปในหอไตรปิฎกได้เพื่อให้เห็นว่านี่แหละเป็นของสูงที่ชาวบ้านกับคนในชุมชนแห่งนี้เขาเคารพบูชากันมากๆแต่ว่าในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยก็จะมีการเอาบันไดพาดและสามารถขึ้นไปอ่านพระไตรปิฎกใดๆได้อีกด้วยแล้วฮะและจริงๆแล้วเนี่ยด้านหน้าของพระอุโบสถเราจะเห็นว่ามีต้นดอกไม้จะเป็นประเพณีของเดือนเมษายนซึ่งตรงกับวันที่ 14 เมษาหลังวันสงกรานต์1วันนะครับเขาจะจัดกันต่อเนื่อง3วันเลย 14 15 16 เพื่อเข้าไปถวายบูชากับหลวงพ่อเพชรซึ่งเป็นหลวงพ่อที่เก่าแก่ดั้งเดิมเลยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบไหว้ด้านในแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาดูประเพณีแห่ต้นดอกไม้ก็มาได้ตามที่ผมบอก 14 15 16 เมษาเดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อเพชรกันครับไป โอ้โห นี่ฮะพอเข้ามาด้านในนะครับผมจะรู้สึกร่มรื่นมากด้วยความที่จังหวัดเลยนะเป็นจังหวัดที่อากาศดีอากาศเย็นพอเข้ามาเนี่ยนี่อุโบสถที่มีอายุกว่า 470 ปีนะเราจะเห็นว่าไม้เนี่ยหรือเสาเนี่ยโหยังคงเป็นแบบดั้งเดิมเป็นไม้ทั้งแท่งแล้วแบบข้างในข้างบนเนี่ยโหสูงโปร่งผมอยากให้ลองสังเกตหน้าองค์พระประธานดูนะครับว่าไม่เหมือนกับองค์พระประธานที่อื่นเลยผมว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าเขาได้มีการอพยพมาจากสปป.ลาวเนาะมันก็เลยอาจจะมีวัฒนธรรมของเวียงจันทร์มาผสมผสานเข้ามาก็เลยจะเห็นเป็นสิ่งที่แตกต่างแต่ว่าก็สวยงามแล้วก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเลยล่ะครับ
อันนี้เป็นกาแฟอาราบิก้า
อาราบิก้า
ค่ะใช่
ปลูกที่ไหนกลิ่นรสชาติก็จะแตกต่างกันออกไป่
ใช
แม้ว่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันก็ตาม
ใช่
โอ้
ค่ะ
สุดยอด